สวัสดีครับ วันนี้ผมกับพี่ทองใสนะครับ จะพาท่านผู้ชมนะครับ มาออกกำลังกาย สวัสดีครับ ไปดูกันว่ามีอะไรบ้างครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้จะพาทุกท่านนะครับ มาซื้อสุขภาพมาออกกำลังกาย วันนี้ผมเล่นเสร็จไปแล้วนะครับ เซตนี้ 1 ชั่วโมง เดี๋ยวเรามาดูว่าใน 1 ชั่วโมงเนี่ยมีอะไรบ้าง เครื่องออกกำลังกายของเรา เดี๋ยวตามไปดูกันเลยครับ ครับ ลู่วิ่งนะครับ จะวิ่งบนลู่วิ่งประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็เร่งความเร็วตามที่เราถนัดที่เราชอบนะครับ 1 ชั่วโมงนะครับในการวิ่งนะครับ ตอนนี้ผมวิ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ใน 1 ชั่วโมงที่ผ่านมาก็พาท่านผู้ชมนะครับ มาวิ่งกันเหยาะๆกันนะครับ เผื่อหลายท่านนะครับ อยากจะออกกำลังกายมาสร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกท่านนะครับผม ชิ้นที่2นะครับเป็นฮูลาฮูปนะครับ เมื่อกี้ลู่วิ่งก็จะได้ทุกสัดส่วน ฮูลาฮูปก็จะได้ทุกสัดส่วนเช่นกัน แล้วก็จะเน้นพุงกับเอว ลดพุงกับลดเอวนะครับนี่แล้วก็เต้นไปด้วยนะครับ เต้นไปด้วยนะครับแล้วก็โยกไปด้วยนะครับโอเคนะครับ ต่อไปชิ้นที่3นะครับนี่อันนี้ก็จะได้ทุกสัดส่วนเช่นกัน แล้วก็จะได้กล้ามแขนนะครับนี่ครับ ชิ้นที่3นะครับโอเคครับเรียบร้อย ชิ้นที่4ต้องถอดรองเท้าครับก็จะมีที่รองเข่าครับก็เป็นลูกล้อนะครับเลื่อนตรงนี้ก็จะเกร็งกล้ามท้องนะครับ ได้ส่วนที่ว่ากล้ามท้องเราแล้วก็กล้ามแขนนี่ครับยืดยืดยืดยิ่งยืดเท่าไหร่แล้วก็ยิ่งต้องเกร็งท้อง แล้วก็จะมีแมวมาออกกำลังกายอยู่ข้างๆครับหนูจะวิ่งกับพ่อไงมาออกกำลังกายครับโอเคครับ ต่อไปก็จะเป็นนี่ครับเหยียบเข้าไปครับนี่ครับนี่ครับแต่ละวันนะครับ1 ชั่วโมงนะครับ1 ชั่วโมงเราก็จะออกกำลังกาย ก็ประมาณนี้ครับโอเคครับท่านผู้ชมครับก็พาท่านผู้ชมมาออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่ดีวันละ1 ชั่วโมงนะครับก็จะมีอุปกรณ์อย่างที่เห็นนะครับอย่าลืมนะครับสุขภาพดีไม่มีขายถ้าอยากได้ต้องทำเองนี่สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ